ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมารีวิวรถยนต์คันนี้ Honda Civic รุ่น RS Turbo ราคาจำหน่าย หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ก็คือ Civic ล้านสองเป็น Civic ตัวท็อปเลยและสีแดง Ignite เป็นสีแดงตัวใหม่สำหรับ Honda Civic Generation ที่ สิบ ก็เดินทางมาถึงหน้าใหม่ของเขาแล้วก็คือตัว Minor Change ก็ต้องนับว่าเป็นช่วงกลางของอายุโมเดลนี้ละ Product Life Cycle ก็คือช่วงกลางของอายุผลิตภัณฑ์ของเขาแล้ว ปกติ Honda Civic ก็จะ Minor Change หนึ่ง ครั้งนะฮะตามมาตรฐานของรถ Honda แต่ตัวนี้ขายดีก็จะหย่อนหย่อนห้าปีที่คิดว่ามันจะอยู่ในท้องตลาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวรถกันก่อน นี่คือสีแดงใหม่แน่สีแดง Ignite แดงแบบไหนก็แดงแบบ Honda City ตัวใหม่ หนึ่งพัน Turbo อันนี้ก็คือ Honda Civic Turbo เป็นเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร Turbo ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า แรงหายห่วงเลยทีเดียว ด้านหน้าก็คือหน้าของตัว Minor Change สังเกตง่ายๆก็คือชุดกันชนด้านหน้า ตัวนี้เป็นชิ้นเดียวยาวๆเนี่ยคือตัว Minor Change แล้ว สัญลักษณ์ RS สีดำ Gloss Black เป็นดำเงา มาพร้อมระบบ Honda Sensing ก็คือระบบ Advanced Active Safety ของ Honda นะคันนี้มี Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรก เตือนรถออกจากเลนนะครับ มีเรดาร์ มีกล้องอยู่ข้างบน ตัวนี้ก็คือ Minor Change ก็เติม Honda Sensing เข้ามา มี Honda Lane Watch ตบไฟเลี้ยวซ้าย จะมีภาพจากกล้องที่กระจกด้านซ้ายเนี่ยมาโชว์ตรงกลางนะครับ ก็มีประโยชน์ หลายคนเคยใช้งานกันบ้างแล้ว วันนี้พามาดูว่ายังน่าเล่นอยู่ไหมสำหรับ Civic ล้านสองนะฮะ ตัวนี้เป็นโฉมซีดาน หน้าตาก็โฉบเฉี่ยวนะครับ เส้นสายถือว่าตอนเขาออกมาใหม่ๆนี่ก็ล้ำนะครับ ตอนนี้ก็ยังสวยอยู่ยังสปอร์ตอยู่ คู่แข่งเขาโดยตรงก็ Mazda สาม ใหม่ Toyota Corolla นะครับ แต่ถ้าเฉี่ยวชนกันเลยเนี่ยก็ Mazda สาม นอกจากสีแดงแล้ว ล้อของตัวซีดาน RS Turbo เนี่ยก็จะเป็นสีดำแล้วก็ปัดเงาที่เป็นเงาแบบเทาเข้ม ยางติดรถ สองหนึ่งห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด จริงๆ ถ้าเราดูจากยาง แล้วดูจากรุ่นยางที่ให้มาเนี่ยเราก็จะคิดว่าเฮ้ยก็ให้ยางดีนะ แต่ใครที่เคยขับเนี่ยก็จะรู้ว่าโอ้โหเสียงดังนะครับ ดังแบบรบกวนโสตประสาทเวลาขับรถ จริงๆ ยางควรจะดีใช่ไหมฮะ เพราะให้ Bridgestone Turanza แต่เราดูที่รุ่นของมันนะครับ อาร์ อี สามสาม อย่างเงี้ย ในท้องตลาดเวลาเขาขายเขาก็จะเป็นซีรีส์อื่น เวลาเราไปซื้อเราก็ดูไซส์ให้มันตรงแค่นั้นเองนะครับ แต่มันจะได้ยางที่ดีขึ้น เพราะว่าเขาจะมีเทคนิคเล็กน้อยเวลาเอายางเข้า โอ อี เอ็ม ต้นทุนที่ได้มันถูกกว่า เขาก็จะทำยางที่มัน compound นะครับ สูตรเนื้อยางอะไรอย่างเงี้ยที่มันลดต้นทุนลงมา แต่เขาก็จะใช้วิธีทำซีรีส์ที่มันไม่ตรงกับเวลาเขาทำขายข้างนอกนะฮะ เพื่อไม่ให้มันเสียก็ยางก่อนแล้วกันนะครับ ที่อยากให้พวกเราลองดูนะครับผมเอามา test มาลองขับดูก็เห็นว่าเสียงมันก็ดังพอสมควรเหมือนกัน หลายคนก็พยายามหาที่มาที่ไปของมันจะไปเพิ่มอุปกรณ์ silencer ติดยางขอบประตูอะไรเงี้ยมันบางที มันก็ไปลดทอนความง่ายในการใช้ชีวิตปิดประตูไม่สนิทมั่งบางแบรนด์เนี่ยมียางแลบออกมาไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยเริ่มแรกนะครับอยากให้ลองยางชุดใหม่ดูก่อนซื้อรถราคา Civic ล้านสองนี่เปลี่ยนยางสี่เส้นสักชุดในเกรดที่เป็นนุ่มเงียบหรือว่าซีรีส์มันหล่อแล้วเนี่ยเป็นล้อสิบเจ็ดแล้วก็เขาดีไซน์มาแบบนี้แล้วอยากจะใช้ยางที่เป็นซีรีส์สปอร์ตก็ได้นะครับมีหลายแบรนด์ให้ท่านเลือกมิติตัวถังของ Honda Civic จากหน้าถึงหลัง สี่จุดหก เมตรกว้าง หนึ่งจุดแปด เมตรสูง หนึ่งจุดสี่ เมตรระยะฐานล้อ สองพันหกร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตรก็ สองจุดเจ็ด เมตรครับ ground clearance ความสูงใต้ท้องรถ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรดีไซน์มันก็เลยสปอร์ตนะก็ลดเตี้ยลงนะครับ ground clearance หลังคาตำแหน่งที่นั่งนะครับมันลดลงหมดเลยลดลงไปก็ทำให้ท่านั่งอะไรเงี้ยการขึ้นลงมันอาจจะดูแบบวัยรุ่นหน่อยผู้สูงอายุก็จะไม่ค่อยปลื้มเวลาลองนั่งนะแต่ก็ขายดีครับพิสูจน์ด้วยยอดขายแล้วกันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะ Honda Civic โฉมนี้ขายมากกว่า Honda City โฉมก่อนนะครับตอนที่เขาออกมาพร้อมกันโดยปกติเนี่ยยอดขาย Honda ประเทศไทยยอดขายหลักมันคือ Honda City แต่มียุคที่เขาออกมาใหม่ๆเลยเนี่ยทำยอดขายเลี้ยงบริษัทเลี้ยงพนักงาน Honda เนี่ยเป็นยอดขายอันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับรถโมเดลนี้เสาอากาศแบบครีบฉลาม คิ้วโครเมียมตกแต่งอยู่ข้างบน เวลาที่ติดกันศาสตร์ก็เอารุ่นที่มันมีโครเมียมนะของ Civic เขามีขายไม่กี่ตังค์ครับติดของแท้ไปเลยทนสวยโดนแดดสีไม่ซีดสปอยเลอร์ของรุ่น อาร์ เอส คือมันก็พอดีอ่ะ พอดีกับตัวรถสูงไม่เยอะนะครับรถนี่แรงซิ่งถามว่าช่วยไหมว่ามันได้ในเรื่องของความสวยงามนะเพราะพื้นฐานของรถเนี่ยดูจากสเปคเขาก็ทำมาให้แบบก็ขับเร็วอะ่ะเก่งทางตรงอะไรเงี้ยระยะเบรกสั้นนี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะครับเด่นเรื่องแรงระยะเบรกสั้นการทรงตัวดีแต่จะไม่เด่นในเรื่องเสียง <laughs> การเก็บเสียงต่างๆสัญลักษณ์ อาร์ เอส มีกล้องกะระยะชุดตกแต่งของเขานะครับ ด้านท้ายตกแต่งให้มันดูหรูหราขึ้นไปอีก คือทั้งสปอร์ตทั้งหรูและกันเวลาเห็นโครเมียมแบบนี้ ห้องสัมภาระท้ายใหญ่โตแต่ เบาะหลังพับไม่ได้แล้วก็นะมีคาน มีคานให้ดูเพื่อบอกว่ารถนี้แข็งแรงนะครับแต่ก็นะฮะมันเป็นอะไรที่โจ่งแจ้งดีนะดูเขาเปิดเผยดีนะครับงานอะไรต่างๆให้เราได้เรียนรู้ศึกษานะครับ แต่ด้านล่างเขาก็กุกำมะหยี่นะฮะมีล้ออะไหล่ส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นกระดาษอัดและแปะพรมนะครับอันนี้ก็ดูแลรักษากันหน่อยก็แนะนำว่าซื้อถาดผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาแถมหรือเปล่านะครับรถขายมาสักพักเขามักจะแถมถาดพลาสติกก็โอเคของแท้ก็ไม่กี่ตังค์ใช้ของแท้ก็ดีนะเวลาเอามาล้างมาตากแดดอะไรเงี้ยมันทนต้องมีเพราะว่าพวกเนี้ยพวกนี้มันก็ขึ้นราแล้วผุได้มาลองดูนะครับมียางอะไหล่มาให้แต่เป็นยางแบบใช้ชั่วคราว วัสดุต่างๆการเก็บงานป้องกันน้ำเข้าเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นกว่าตอนที่เคยเอามาลองขับนะ ลองดูครับ ก็ดีนะ ฟังเสียงผู้บริโภคเขาปิดชิ้นนี้ให้ พอเปิดมาทีแรกเนี่ยมันดูหรูนะ เหมือนพวก Accord แต่ก่อนนะ แต่ก่อน Civic มันไม่มีชิ้นนี้ พอติดเข้าไปเออมันดูหรู แล้วก็อย่าไปนับคานที่มันขวางดูแล้วกัน <laughs> นะฮะ งานก็โอเคนะครับ ได้มาตรฐานอยู่แล้ว ท่อไอเสียคู่นะครับ ออกสองฝั่งซ้ายขวา แต่มันอาจจะแบบลึกไปหน่อยนะ ถ้าเห็นว่ามันเป็นแบบเทอร์โบแล้วท่อมันชัดๆเนี่ยมันจะดูสปอร์ตมากเลยนะ หลายคนก็เลยไปแต่งไปเปลี่ยนนะครับ เพื่อให้ท่ออะไรต่างๆเนี่ยมันดูชัด เปลี่ยนปลายอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูซิ่งเข้าไปอีก ท่อเดิมๆเนี่ยเขาสองท่ออยู่แล้วแต่มันอยู่ข้างล่าง ภายในของ Honda Civic อันนี้มัน minor change แล้วนะ ก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น อาร์ เอส ชุดตกแต่งของเขาก็จะเฉพาะรุ่นหน่อยนะครับ เฉดสีจากโรงงานตั้งมาเป็นสีแดง คาดคอนโซลทำเป็น hairline แบบไม่สะท้อนมาก ไม่หรูหราเวอร์วัง สวิตช์ push start สีแดง พวงมาลัยหุ้มหนัง เดินด้ายสีแดง เบาะนั่งของ อาร์ เอส เขาจะเป็นลายนี้ เบาะหนังรู และงานผ้าเนี่ยจะเป็นลายตารางหมากรุก ระบายความร้อนแล้วก็เป็นตกแต่งเฉพาะรุ่นของเขาเบาะปรับไฟฟ้าซ้ายขวาเลย รุ่น อาร์ เอส เนี่ยคู่หน้า แอร์แบ็กรอบคัน รุ่น อาร์ เอส Turbo ก็มาพร้อมกับ Paddle Shift ขับแบบสนุกสนุกแต่เกียร์เป็น ซี วี ที นะครับ ตัวนี้ก็จะล็อกอัตราทดนะครับ เพราะว่าเกียร์เนี่ยเป็นอัตราทดแปรผันต่อเนื่อง แต่สามารถใช้ Paddle Shift ได้ จาก D ลงมา S ก็เป็นโหมดสปอร์ต จะลาก Paddle Shift ได้นานพวงมาลัย Multifunction Adaptive Cruise Control เลี้ยงรถไว้ในเลนเนี่ยตัวนี้ผมเคยลองใช้ตามรถคันหน้าแม้ว่าคันหน้าเลี้ยวแล้วเนี่ยรถก็จะไม่พุ่งออกไปนะครับ เพราะว่ามันจะหน่วงไว้นิดนึง แล้วพอเราเลี้ยวตามคันหน้า องศาพวงมาลัยเปลี่ยนปุ๊บ มันก็จะไปจับ รถคันที่เราตามอยู่ เพราะว่ามันแม่นยำจากอะไร แม่นยำจากการที่มันมีกล้องนะครับ เลือกไว้แล้วว่าต้องตามรถนะครับ กล้องเนี่ยจะจำแนก ไม่ตามมอเตอร์ไซค์ ไม่ตามจักรยานหรือบิ๊กไบค์ขับมาคู่กัน มันจะตามรถก่อน รถคันหน้าเลี้ยว เราก็เลี้ยวตามปุ๊บ ระยะห่างที่ล็อกไว้รวมถึงความเร็วเนี่ย มันก็จะถูก keep ไว้นะครับในระยะที่ปลอดภัย นี่คือกล้องเนี่ยจะสำคัญมากๆ ใช้ไปไม่ต้องกลัวเป็นฝ้า พวกนี้มันจะมีตัวทำความร้อนอยู่ข้างใน เวลาเจอฝนวันที่อุณหภูมิเปลี่ยนเยอะๆเนี่ยมันจะไม่เป็นฝ้า ตัวนี้ข้างในร้อนนะครับ บางทีถ้าเป็นฝ้า นะครับอย่าไปเปลี่ยนยกชุดไปเช็คตัวเซ็นเซอร์ หรือตัวทำความร้อนว่ามันมีปัญหาหรือเปล่านะครับเพราะกล้องอ่ะมันไม่ค่อยพัง อันนี้ให้เป็นความรู้ไว้ แผงประตูเดินด้ายสีแดงนะฮะหุ้มหนัง ตรงไหนที่เราจะวางแขนอะไรเงี้ยเขาก็ใส่หนังมาให้ ด้านใต้ก็จะเป็นฟองน้ำบางๆ แต่อันนี้จะนุ่มหน่อย แต่ที่ผมเจ็บนี่คือตัวนี้ อาจจะเพราะผมขายาว ใส่ขาสั้นขับไปเนี่ยขามาพิงตัวนี้แล้วเจ็บ ตัวนี้ถ้ามันนุ่มอีกสักหน่อยนี่มัน perfect เลย คอนโซลแบบ high deck สูงขึ้นมา ช่องวางของอะไรเงี้ยเขาแบบเป็นแบบ open นะครับ เก็บฝุ่นดีเหลือเกิน มีที่วาง โทรศัพท์ วางกุญแจชาร์จของตรงนี้สูงขึ้นมา มีเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้าทำสองล้อคู่หลังนะครับ ถ้าขึ้นเบรกมือไว้แล้วแบตหมดก็เรียกช่างมาปลดนะครับ มี Econ Mode ไม่มี Idling Stop แสดงว่ารถเนี่ยปล่อยมลพิษต่ำอยู่แล้ว เมื่อคุณปล่อยมลพิษต่ำคุณก็ไม่ต้องหา trick อื่นๆมา เช่น idling stop นะรถบางค่ายเนี่ยใส่ idling stop ปุ๊บ ชีวิตมันลำบาก จอดปุ๊บเครื่องดับ สตาร์ทบ่อยๆ ตัวสตาร์ทรถเนี่ยมันมีการนับจำนวนครั้ง มันก็จะพังเร็วนะครับ ถึงจุดหนึ่งก็จะต้องเปลี่ยนเนี่ยพวกนี้มันมีอยู่นะครับ การจุดระเบิดบ่อยๆ การสตาร์ทใหม่เนี่ยมันจะมีเคาน์เตอร์นะครับนับจำนวนครั้ง พวกนี้ก็ไม่ต้องมีเพราะว่าเบนซิน พันห้าร้อย เท่านั้นเอง และรอบเดินเบาที่เซตมา ถือว่าไม่สูงทำให้มันผ่านไอเสียตอน test รอบเดินเบา แล้วก็ test ตอนที่ความเร็วในการเดินทางนะครับ ราชการเขาจะ test สองช่วงนี้แหละเป็นหลัก ก็อันนี้เล่าโดยรวมว่ารถมันเป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะฮะ เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งแม้ว่ามันจะช่วงกลางอายุผลิตภัณฑ์แล้ว มาตรวัดผมชอบตัววัด boost เทอร์โบนะครับ ให้มันโชว์ขึ้นมา เวลาที่วิ่งนอกเมืองเนี่ยกดมันวิ่งขึ้นมา feeling ดี มาตรวัดตอนนี้โชว์ก่อนหน้า สิบห้าจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร นี่ผมขับมาขับจอดปั๊มต่างๆ เอามาตรฐานก่อนเลยเนี่ย ครั้งก่อนที่ดับเครื่องไป สิบห้าจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับ Civic Body ขนาดนี้ยาว สี่เมตรเจ็ดเนี่ย ถือได้ว่ามันเป็นรถที่ประหยัดนะ อื่นๆมีอะไรมีปุ่ม Climate ก็จะปรับอุณหภูมิเวลารถจอดตากแดด แต่จริงๆมันมีอีกฟังก์ชันตัวหนึ่งครับ Remote Start ผมเอาคันนี้มาทดสอบผมก็ชอบใช้เหมือนกัน ใช้ให้ลูกว้าเวลาเข้าเซเว่นก่อนออกมานะ ช่วงจ่ายตังก็กดล็อกหนึ่งที แล้วกด สวิตช์สตาร์ทเครื่องยนต์ค้าง ให้มันติดเครื่องรอเรา แอร์ก็ทำงานให้รถมันเย็นนะเมืองไทยนี่มันร้อนจริง ใช้งานได้จริงครับ ใช้งานแล้วรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตมันก็โอเคขึ้นด้วย เครื่องเสียงมีสวิตช์แยกอยู่ด้านขวานะครับ จะได้กดง่ายหน่อยนี่แบบนี้ ตัวนี้มีระบบนำทางมาให้ ส่วนการแสดงผลตัวนี้ก็ใช้มานานครับ ทั้งเรื่อง front หรือรูปแบบการเข้าถึงเมนูเนี่ยก็คือ interface ตัวนี้มีอยู่ตั้งแต่ใน Accord ตัวเก่าแล้ว อันนี้ใช้มานานละ ส่วนการจัดวางรูปแบบการดีไซน์รถเนี่ยคู่แข่งใน C segment เขามีโมเดลใหม่ออกมา หลัง Civic เป็น สอง ปี สาม ปี แต่ Civic โฉมนี้ Civic FC เนี่ย ดูไม่เก่านะ ดูสิครับ ผมว่ามันยังดูทันสมัยอยู่เลยนะ อันนี้คือข้อดีของ Honda นะทำรถออกมาได้สวยสปอร์ตดี Headroom Legroom โอเค รุ่น RS แป้นเบรก แป้นคันเร่ง เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเฉพาะรุ่นมีมาให้แล้ว เป็นแป้นโลหะ ขึ้นลงอ่ะ คนสูงๆอาจจะแบบรู้สึกว่าเออรถมันเตี้ยนะอะไรเงี้ย รถมันสปอร์ตนะครับ ประตูเปิดกว้างสุดได้เท่านี้ นะครับ ตอนขึ้นลงที่มันจะต้องระวังหมับเข้าให้ อันนี้คือท่านั่งคนมาถามผมเยอะมากว่า ซีวิคโฉมนี้น่าเล่นไหมเนี่ยครับนั่งให้ดูมันน่าเล่นนะ แต่อย่างที่บอกครับมันช่วงกลางอายุผลิตภัณฑ์ตอนนั้นเขาออกมามันขายดี คู่แข่งหลายๆค่ายเนี่ยทำรถ C segment ตอนนี้จะมีแอร์หลัง Civic ยังไม่มียังไม่มีแอร์ตรงกลางตรงนี้ ก็รอ model change เลยครับ รุ่น RS เบาะสีดำเดินด้ายสีแดงเห็นอยู่แล้ว ที่วางแขนเขา นุ่มมาก สบายวางลงไปที่เบาะเลยนะครับ ได้เรื่องของความกว้าง หน้าถึงหลังก็เยอะครับ คนเนี่ยเวลาจะซื้อ Civic Sedan เขาไม่ได้ไปเปรียบเทียบหรอกว่าจะเอา Corolla ไหม จะเอา Mazda สามดีไหมอะไรเงี้ยคือแบบ มองว่า Honda ใช้ Honda มาตลอด แล้วก็มองว่า Honda หรูกว่า Toyota ก็มีนะครับจะใช้แต่ Honda เขาจะเทียบก็คือเทียบว่าจะเอาซีดานหรือเอาแฮชแบ็กห้าประตู แฮชแบ็กห้าประตูห้องโดยสารมันจะสั้นเข้ามาอีก สั้นเข้ามาอีกประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เซนอะไรเงี้ยครับนะฮะเขาจะไม่เหมือนกัน เขาปรับในเรื่องของ ซี จี จุดศูนย์ถ่วง เพราะว่าพอท้ายของตัวแฮชแบ็กตัดแล้วเนี่ย ซี จี มันวิ่งไปข้างหน้าเลยไปอยู่บนคอนโซลเขาก็เลยต้อง balance ใหม่ ประตูเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ประตูของตัวแฮชแบ็กจะเล็กกว่า สั้นกว่า ท้ายสั้นกว่า ห้องโดยสารก็คือ สั้นกว่า นั่งให้ดูนะครับ เบาะขึ้นลงได้ หมอนรองศีรษะ สี่ ตัวตรงกลางไม่มี แต่เป็นรถห้าที่นั่งนะ งานต่างๆ ก็พลาสติกดีนะ คือพอมันเป็นดำแดงแล้วเนี่ย พอดำแล้วดูสปอร์ตแต่บางทีมันก็ไม่ใช่นะ ความสปอร์ตมันไม่ใช่แบบดำทื่อๆนะ บางทีมันต้องเงาหน่อย บางชิ้นน่ะ อันนี้มันดูง่ายๆไปหน่อย แต่นี้นุ่มนะ ชิ้นบน คู่หลังก็เป็นไฟฟ้าแต่ ขึ้นลงด้วยนิ้วนะครับ เขี่ยขึ้นไป นั่งตรงกลาง เป็นรถห้าที่นั่งที่ตรงกลาง คนตัวโตนั่งแล้วรู้สึกว่ามันสบายมันยุบเข้าไป เพราะว่าตัวเบาะนั่งฟองน้ำของที่วางแขนเนี่ย ตอนเอาลงมาวางผมรู้สึกว่ามันนุ่มข้างบน อันนี้คือมันนุ่มข้างล่างด้วย นะนี่คือข้างบนมันเวลาเราวางแขน ตัวพิงก็นุ่มเช่นกัน ยุบลงไปเลย ทำให้มันเหมือนคนตัวไม่อ้วนมากเนี่ยจะถูกล็อกไว้ในในช่องที่วางแขนก็ทำให้มันนั่งสบาย ก็นั่งค่อมไปอย่างนี้ power outlet เรามองไม่เห็น ว่าเขามีที่เสียบชาร์จอะไรเดี๋ยวนี้เราเล่นมือถือ แต่จริงๆมันมีในนี้ คือเขาไม่ได้แบบเอาปลั๊ก ยู เอส บี port เนี่ยมาไว้ข้างนอก ด้วยความที่มัน ก็เป็น layout เก่านะครับ แต่พอเราเปิดเนี่ย มันมี ยู เอส บี port อยู่ตรงนี้ หนึ่ง ตัว แต่เป็น หนึ่งจุดศูนย์ แอมป์กระแสไฟนะครับที่ปล่อยออกมา ก็ชาร์จได้กรณีที่แบบชาร์จไปเรื่อยๆ ก็พอแก้ขัดได้นะครับ มีช่องเก็บของหลังเบาะให้เฉพาะฝั่งนี้สำหรับคนขับเนี่ยเวลาด่วนๆเอาเอกสารยื่นมือมาเอา MacBook เนี่ยยื่นมือมาเอาไปแต่ฝั่งนี้ไม่มี ตัวนี้ยังเป็นพลาสติกเหมือนเดิม บางประเทศเนี่ยเขามีแอร์แบ็กของผู้โดยสารด้านหลังไง แต่ประเทศเราไม่มีหลายคนก็เอาชิ้นนี้ไปหุ้มหนังแต่ต้องหุ้มบางๆหน่อยไม่งั้นมันจะแด่นออกมานะฮะนูนออกมาเยอะหน่อย ชิ้นนี้เวลาใส่เสื้อแขนสั้นเนี่ยมันรู้สึกสากๆแล้วมันแบบไม่สมกับรถราคาล้านสองนะ อืม เขาก็ยังมีอยู่ ก็ว่ากันไปธรณีประตูจะสูงหน่อยนะครับเวลาขึ้นลงให้ระวังก้าวขาข้ามออกมาเนี่ยตัวเนี้ย แต่มันแคบหน่อยมันสูง ชิ้นนี้ต้องทำเป็นพลาสติกแน่นอนเพราะตัวนี้มันใหญ่มากนะครับยังไงต้องมีเหยียบอะเด็กผู้ใหญ่ส้นรองเท้าขูดสไลด์ออกไป นะมันทำลายสีรถได้ เนี่ยมันก็แข็งแรงนะผมลองเหยียบให้ดูขออนุญาต หาข้อดีของมันอยู่คือเขาทำมา สองสาม ปีแล้วไง <laughs> พยายามหาข้อดีของมันอยู่ มีตกแต่งต่างๆนะครับ ที่ผมบอกบางอย่างนะเขาเลือกมาแนวทางนี้แล้วอ่ะนะ ก็บางอย่างโอเคบางอย่างก็ผสมผสมกันไป ลดราคาล้านสอง ถังน้ำมันได้ตั้งแต่ออกเทนเก้าสิบเอ็ดแต่เราก็เติมเก้าสิบห้าแหละได้ อี ยี่สิบ นะครับ อี สิบ อี ยี่สิบ เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเข็นเพื่อไปเอา อี แปดสิบห้า เหมือนแต่ก่อนที่คิดภาษีแบบขั้นบันไดตาม ซี ซี ตอนนี้คิดตาม emission ก็คือปล่อยมลพิษนะครับคุณปล่อยน้อยคุณไม่ต้องไปเข็นไป อี แปดสิบห้า อะไรเพราะจริงๆ อี แปดสิบห้า ต้นทุนมันสูงกว่าเบนซินนะ โดยรวมยังถือว่าเป็นรถที่น่าเล่นครับถ้าใครถามแล้วคนที่เป็นแฟน Honda ผมว่าถ้าคุณอยากจะขยับจาก Honda City เดิมนะจะมาใช้ Civic ก็โอเคยังน่าเล่นอยู่เพราะว่าคุณเป็นแฟน Honda ก็นะ Honda มันที่หนึ่งในใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือแล้วถ้าจะซื้อสีแดงล่ะฟังเขาบอกว่าสีแดงเนี่ยเวลาขายต่อราคามันตกถามว่าก็จริงไหมก็จริงครับพวกสีพิเศษเนี่ยสีแดงสีน้ำเงินที่ทำแคตตาล็อกหน้าปกสวยๆเนี่ยเวลาเอาไปขายเต็นท์ก็จะเป็นเหตุผลในการกดราคาเหตุผลหนึ่งเขาก็จะกดว่าสีพวกนี้มันขายยากคนไม่เล่นเวลาสักพักหนึ่งค่ายรถเองก็ไม่มีขายด้วยนะจะขายแค่แบบครึ่งปีมั่งบางสีนะพวกสีน้ำเงินครึ่งปีสีแดงอาจจะอยู่ได้เป็นปีแต่เอาความเป็นจริงนะครับเวลาคุณไปขายมือสองเหตุผลเขาก็มีร้อยแปดในการกดราคารถคุณคุณเอาสีขาวที่เป็นสีขายดีที่สุดไปขายเนี่ยอีกหกปีนะครับเหตุผลก็คือสีมันเริ่มเหลืองไงถ้าเอาสีดำที่ว่าทำให้รถดูสวยที่สุดพอคุณไปขายส่องยังไงมันก็เจอก็บอกว่ารถมีรอยขนแมวเยอะต้องเอาไปเก็บงานไปขัดเคลือบสีไปชักเงาอีกคือเหตุผลอะไรร้อยแปดเต็มไปหมดนะฮะฉะนั้นถ้าคุณชอบสีแดงแบบนี้นะฮะเป็นคนจีนจะถูกจะแพงขอให้แดงไว้ก่อนหรือถ้าเป็นสาวทันสมัยยุคใหม่นะฮะหาเลี้ยงตัวเองได้ ทำงานออฟฟิศหรูๆ รถไม่แดงไม่มีแรงเดินอย่างนี้ เล่นได้เลยครับ ไม่ต้องไปฟังนะฮะ เพราะว่าสีแบบนี้เขาขายไม่นานนะครับ ขายถึงเมื่อไหร่จะไม่กะเกณฑ์นะครับว่าเป็น หก เดือนปีแล้วแต่ว่าสีแท้งเนี่ยที่เขาสต็อกไว้มันหมดหรือยัง ขายดีเติมมาแท้งสองอีก ก็จะขายหมดแค่นั้นนะครับ มันไม่ได้ขายเยอะแบบพวกสีขาว สีบรอนซ์เงิน สี silver เนี่ยสีดำอะไรไม่ขายเยอะแบบนั้น คือถ้าชอบเล่นเลยนะ ส่วนอุปกรณ์ feature option ของ Civic ล้านสองตัวนี้รุ่น RS ที่ให้มาโดยรวมทั้งคัน โอเคนะ Honda Sensing ที่ให้มาเขาให้มาตอนที่มัน minor change ไงทำให้มันแบบดูสดใหม่ ให้รู้สึกว่ามันทันสมัยยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยครบยิ่งขึ้น ถามว่ามีอะไรมั่ง ก่อนการชน มีเตือนมี Adaptive Cruise Control เตือนรถออกจากเลนเลี้ยงพวงมาลัยให้ก็โอเคแล้วนะ ถ้าชนแล้วมีอะไร Airbag รอบคันนะคานนิรภัยเต็มคันอยู่แล้ว มีโชว์ด้วยข้างหลัง ก็ถือว่าเป็นรถที่เล่นได้ ส่วนรูปลักษณ์ก็ยังสวยทันสมัยอยู่สำหรับตัวท็อปเนี่ย ไฟหน้า แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light เขาก็ใส่มาให้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว สไตล์ Honda ว่าถ้าจะใส่ ดี อาร์ แอล เขาจะไม่มาใส่ตามกันชนข้างนอกเหมือน Retrofit ไม่ได้พัฒนามาพร้อมกัน ตัวนี้คือโดยรวมเนี่ยยุคที่เขาออกเนี่ยถือว่าล้ำที่สุดในค่ายเลย ย้อนไปเมื่อสัก สอง ปีก่อนเนี่ยล้ำสุดแล้วนะครับ ทุกอย่างที่ Honda มีทุ่มมาใน Civic Gen สิบ มันเป็นเหมือนรุ่นเฉลิมฉลองนะครับ และสมรรถนะในการขับขี่ก็แถวหน้าครับ เรื่องของความแรงนะฮะแรงกว่าพวกเครื่องเบนซิน สองจุดสี่ ที่เขาเคยขายซะอีก ความประหยัดน้ำมันผมก็โชว์ให้ดูนะครับ นอกเมืองผสมผสมเนี่ยในเมือง สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรผมทำได้ ช่วงรถติด สิบสอง สิบสาม ยังเห็น ทางไกลนอกเมือง สิบเจ็ด สิบแปด ทำได้ ในความเร็ว แปดสิบ ร้อยเนี่ยสบายเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดพอๆกับรถ city car เลย ระยะเบรกสั้นนะครับ ให้ของมาเนี่ยถือว่าเหมาะสมกับความแรงของตัวรถ แต่ที่อาจจะต้องเรียนรู้หน่อยก็เรื่องของ Oil Life นะฮะ ตัวนี้เป็น Civic Turbo น้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมาหล่อเลี้ยงแกนเทอร์โบที่หมุนเป็นแสนรอบต่อนาทีด้วย ก็จะทำให้น้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์มันเสื่อมสภาพเร็วยิ่งขึ้น ตัวนี้ก็ต้องสังเกตนะครับ เพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขในการใช้งาน น้ำมันเครื่องเสื่อมที่ เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย กิโลเมตรอย่างเงี้ย แต่ระยะอย่างอื่นก็คือระยะ service อื่นเนี่ยมันยังหมื่นกิโลเมตรเหมือนเดิม ฉะนั้นมันก็จะมีช่วงที่เหมือนแบบปีนี้เข้าศูนย์หลายครั้ง บางช่วงที่มันลงล็อกพอดีนะ ช่วงถ่ายน้ำมันเกียร์อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีช่วงที่ลงล็อกพอดีนะครับ มันมี เจ็ดพัน มีเหมือนเปลี่ยนผ้าเบรกเขายังในคู่มือบอกว่าเป็นเช็คระยะหมื่นโลเหมือนเดิมนะครับ แต่น้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์เนี่ยมันจะเสื่อมก่อนนะครับ อันนี้ก็จะต้องเรียนรู้กันไปนะครับ ซื้อเทคโนโลยีมันก็จะตามมาด้วยเรื่องพวกนี้แหละ ส่วนข้อด้อยของ Honda Civic คันนี้นะฮะ แล้วก็เป็นของเจนนี้ด้วยอาจจะเป็นเรื่องของโดยรวมของการเก็บเสียงนะครับ แม้ว่าเราโฟกัสไปที่ยางก่อน ผมพูดเหมือนว่าให้คุณเปลี่ยนยางก่อนนะครับสำหรับยางชุดสองเนี่ยมันจะเงียบขึ้น มันก็เงียบขึ้น แต่มันก็ไม่ได้เงียบจนแบบรู้สึกว่าโอ้โหมัน มันนิ่งอะตามความคาดหวังของเราจ่ายเงินล้านนะครับมันก็เงียบขึ้น แต่ด้วยพื้นฐานการดีไซน์ของ Civic ที่พัฒนามาจากสหรัฐอเมริกา เช่นเดียวกับ Accord Gen ปัจจุบันเนี่ยถนนหนทางบ้านเขามันดีมากจริง เวลาเขาลองทำเหมือนกันทดสอบถนนขรุขระเขาก็ไม่ได้วิ่งบ่อย เขาก็ถือว่าเอ้ยมันอยู่ในช่วงที่รับได้ก็โอเคแล้วนะครับแต่เมืองไทยเนี่ยถนนเส้นเดียวกันในระยะกิโลสองกิโลมันมีทุก condition เลย มีทั้งคลื่นมีทั้งหลุมจากลาดยาง ลาดยางแบบหยาบ สลับไปเป็นคอนกรีตก็มีนะครับทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยรู้สึกว่าสุนทรียภาพเนี่ยมันไม่มี มันเป็นเหมือนรถแรงรถซิ่งรถใช้งานไปเลยนะครับเราคาดหวังอย่างนั้นจาก Civic ไม่ได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมก็ยังมองว่ามันก็ยังเป็นแถวหน้ายังเล่นได้นะวันที่เราคุยกันเนี่ยก็คือช่วงกลางปี สองพันยี่สิบ เล็ง Honda Civic อยู่เล่นได้เลยครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับที่หลายคนเคย request ไว้อยากให้มีอย่างพวกแอร์หลังอะไรพวกนี้ก็สรุปแล้วนะตอน Minor Change มันไม่มี ก็ลองดูนะครับจะซื้อรถพวกนี้ลองนั่งกันทั้งบ้านด้วยถ้าบ้านคุณมีผู้สูงอายุ เพราะว่าท่านั่งของมันก็อาจจะขึ้นลงที่จะยากหน่อย ถ้าไปเทียบกับว่า Honda City นี่ก็ยังขึ้นลงสบายกว่า หรือไม่ก็เติมเงินอีกไม่กี่แสนไป Accord เลยถ้ามันเป็นรถที่รถคันใหญ่ของบ้าน ส่วนคันนี้ก็เป็นคนหนุ่มสาวหน่อยแล้วกัน ท่องเที่ยวเดินทางครอบครัวลูกยังเล็กอะไรเงี้ยไม่มีคนแก่ที่จะบ่นเวลาขึ้นลงอะไรเงี้ยก็โอเค แต่เครื่องปรับอากาศของ Honda Civic ลองใช้ดูแม้ว่าไม่มีแอร์หลัง แต่การกระจายแรงลมนะครับที่เขาดีไซน์มาถือว่าเย็นทั้งคันนะ โอเคเลยเรื่องนี้ ช่วงล่างของ Honda Civic Gen สิบ ทำมาดีครับ ระบบกันสะเทือนเก็บรายละเอียดของถนนได้ดีมากๆ ดูดซับแรงสะเทือน ทั้งถนนที่ขรุขระหรือเป็นคลื่น อาการของรถถือว่าน้อยมากๆ แต่ที่ทำได้ไม่ค่อยดีนักจะเป็นเรื่องของการเก็บเสียง เสียงยางดังเข้ามาในห้องโดยสารเยอะมากๆ โดยปกติของรถ C segment ในยุคนี้นะครับที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสียงในห้องโดยสารควรอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบห้าถึงหกสิบหก เดซิเบล ค่าเฉลี่ยวิ่งนิ่ง ๆ แต่ใน Honda Civic Gen สิบ ที่ความเร็วสัก เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสียงมาและ หกสิบห้าถึงหกสิบหก เดซิเบล ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ Civic Gen สิบ เนี่ยเปิดตัวก่อนเพื่อนก็คือ Toyota Corolla ใหม่และ Mazda สาม ใหม่ถึง สอง ปี ในเรื่องของการพัฒนารถนะครับก็จะ มีการเหลื่อมกันอยู่ อีกไอเดียหนึ่งก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมมองว่ารถ Civic เนี่ยพัฒนาจากสหรัฐอเมริกา ถนนหนทางบ้านเขาดี เวลาที่เขาพัฒนารถ test รถไปบนถนนรูปแบบต่างๆ คือค่าต่างๆมันคงโอเคมาก แต่พอมาเจอถนนหนทางในบ้านเรา รวมถึงสเปคยาง โอ อี เอ็ม ที่อาจจะมีการลด cost ลดต้นทุนลงไปทำให้โดยรวมเนี่ยเสียงมันเลยอื้ออึงไปหน่อย ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง DriveAutoBlog ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารในแวดวงยานยนต์ รวมถึงรีวิวทดสอบรถใหม่ๆ ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
I'm on top of the